อ่ากราบสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมชานนท์จากร้าน สี่ศูนย์สอง Shop นะครับ วันนี้ผมจะมา อ่าสอน วิธี ดูชุดคลัตช์ครับว่า ชุดคลัตช์เรามันเสียหรือเปล่า หรือมันพังหรือเปล่านะครับ ในจุดเบื้องต้นมัน มันซ่อมได้ทุกจุดนะครับ ในส่วนส่วนนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เอาเริ่มจากตรงไหนก่อนดี อันนี้ เป็นข้อมูลให้กับพี่ๆหรือน้องๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่กำลังหัด ซ่อมรถนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ต้องแจ้งก่อน แต่ว่าผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ให้ให้ได้เจอ แบบ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะ ให้มันได้ประมาณนั้นให้ได้นะครับ อ่ะ อันดับแรกเลย ตอนเราถอดออกมาเบ็ดเสร็จนะครับ พอเราถอดออกมาเบ็ดเสร็จเนี่ย สิ่งที่ต้องเช็คก่อนเลย อันดับแรก ถ้าเป็นที่ที่ผมทำนะครับ ที่ผมทำนะ ผมจะเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ คือเช็คดูชามมันก่อนนะครับ เนี่ยมันเป็นร่องนะครับ เนี่ยถ้าเรามองถ้าเรามองดูนะครับ เนี่ย ซึ่งมันเป็นร่องนะครับ อ่ะตรงนี้สามารถซ่อมได้ซ่อมได้นะครับ โดยการ ย้ำหมุดใหม่นะครับ ก็คือซื้อชามมาใหม่ ซื้อชามมาใหม่ แล้วก็ ย้ำใหม่นะครับ ชามชามกับหมุดมันจะมาพร้อมกันนะครับ ชามกับหมุดเนี่ยเราสามารถสั่งซื้อตามช่องทางออนไลน์ทั่วไปได้เลยนะครับ แล้วแต่ราคาของร้านนั้นๆว่าจะขายกี่บาทนะครับ ชุดชามตรงนี้จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า มันจะมาแบบนี้ครับ อ่า มันจะมาเป็นแบบนี้ มันจะมาหมดสามตัวแล้วก็ชามหนึ่งอันนะครับ ถ้าเป็นของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็สั่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถ้าเป็นหนึ่งร้อยสิบ ไอ ก็สั่งหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ถ้าเป็นเวฟร้อยก็สั่งเวฟร้อยสิบ ไอ ก็ได้ครับ ใส่ด้วยกันได้นะครับ อ่า พอ พอย้ำชุดนี้เสร็จ ชุดนี้เสร็จเราเช็คตรงนี้ครับ มัน มันต้องหมุนไปได้ หมุนตามเข็มนาฬิกาได้เท่านั้นนะครับ อ่ะ ปึ๊บ มันจะกลับหลังไม่ได้นะครับ เนี่ย แบบ มันจะกลับหลังไม่ได้นะครับ เอาจะไปได้เฉพาะด้านหน้านะครับ ในส่วนนี้นะครับ อ่า ถ้าเป็น ถ้ามันเป็นแบบนี้อยู่ โอเค มันปกตินะครับ แต่ถ้ามันหมุนกลับหลังได้เนี่ย ไม่ปกติแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนชุดลูกปืนวันเว ลูกปืนวันเวของมันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีขายนะครับ ตรงนี้ก็มีขาย มี มีให้ซ่อมได้นะครับ ตรงนี้ซ่อมได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ถ้าย้ำชามใหม่เสร็จ แล้วก็มาเช็คดูเฟืองนะ พวกนี้ เฟืองเป็นตามดหรือเปล่านะครับ พวกนี้ อ่า เฟืองเป็นตามดหรือเปล่า พวกนี้ครับ ระยะการหมุนคืนตัวเนี่ยปกติไหม หรือแบบมันติดติดขัดขัด ถ้าปกติเนี่ยมันจะ ถีบได้ปกตินะครับเนี่ย อ่า นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุด ต่อมาจะเป็นชุดตัว ชุดตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้รื้อออกทั้งหมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ผมได้รื้อออกเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือตอนถ้า ถ้ายังไม่ได้ถอดมันจะเป็นรูปร่างประมาณไหนนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ ผมใส่ให้ดูแป๊บหนึ่ง มันมี ปุ๊บ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มันจะมีสปริง อ่า สปริงจะอยู่แบบนี้ นะครับ แล้วก็ อันดับต่อมาก็จะเป็น แป้นตรงนี้นะครับ อันนี้คือให้ข้อมูล ข้อมูลแบบ น้องๆมือใหม่หรือพี่ๆที่กำลังหัดทำรถนะครับ ตรงนี้มันจะลงมาเดี๋ยวผมบอกเอาลงแป๊บหนึ่ง ใส่ให้ลงมาได้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าพอใส่ได้เสร็จปุ๊บจะเป็นแบบนี้ นะครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วมันจะมีแหวนกระทะนะครับ เป็นจะ มันจะเป็น รูปร่างนูนนะครับ ต้องใส่อันนูนหันขึ้นนะครับ อย่างนี้ หันขึ้นนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลย ระหว่างตรงนี้นะครับ อ่า ตรงจุดนี้ แล้วมันจะมีอันนี้มาทับอีกทีนึง มันจะมีหมุดนะครับ มันจะมีหมุดด้านบนนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันมี มันมีติ่งมันอยู่นะครับ เนี่ย มันจะมีติ่งมันอยู่นะครับ อ่า เราก็เอาขึ้นด้านบนนะครับ เนี่ย แล้วมันก็จะมีกิฟน็อตนะครับ กิฟน็อตหนึ่งตัวมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะใส่เข้าไปในนี้นะครับ แต่ผมจะยังไม่ใส่นะ ก็คือตอนรื้อนะครับ สมมติว่าเราจะรื้อนะครับ เนี่ย แพทเทิร์นมันจะอยู่ประมาณนี้เลยครับ อ่า มันจะอยู่ประมาณนี้นะ อู้ กิฟหล่น อ่า เดี๋ยวผมค่อยไปเก็บนะครับ พอถอดกิฟสามตัวออกปุ๊บ เราก็งัดตรงนี้ขึ้นมาครับ ถอดปุ๊บ ออกมา วางไว้สักที่ไหนที่หนึ่งก่อนก็ได้ ปุ๊บ แล้วก็เอาตัวนี้ออกมานะครับ ปุ๊บ แล้วก็งัดตรงนี้ออกมาอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้จะออกยากที่สุดนะ เท่าที่ผมทำมา ปุ๊บนะครับ แยกมาปุ๊บ จะ เราจะเจอพวก เสื้อ เสื้อเสาคลัตช์สามก้อนนะครับ ผม ผมจะเรียกว่าเสื้อ เสื้อคลัตช์สามก้อนนะตัวนี้นะครับ จานคลัตช์ก็ได้ จานคลัตช์สามก้อนก็ได้ครับ แล้วแต่พื้นที่นั้นๆนะครับ ก็คือถอด มันจะมีให้สปริง แล้วก็ตอน ตอนถอดเรายังไม่ต้องถอดสปริงก็ได้นะครับ เรา เราก็เคาะหาค้อนยางมาเคาะตรงนี้ ป๊อกป๊อกป๊อกไปลงไป เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้ ส่วนตรงนี้มันจะเคลื่อนลงไปแล้วมันจะขึ้นมาเองครับ อ่า มันก็ถอดได้เบ็ดเสร็จปุ๊บนะครับ วิธีการเช็ค วิธีการเช็คในส่วนนี้นะครับ วิธีการเช็คในส่วนนี้ ผมจะแนะนำให้เช็คผ้าคลัตช์ก่อนครับ ผ้าคลัตช์ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือยังเหลือนิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆนะครับ ก็ยังเหลือแบบ พอใช้งานได้ครับ ในส่วนนี้นะครับ เหลือ เหลือน้อยมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้นะ แล้วก็เช็คผ้าเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ มาดูลูกยางคลัตช์สามก้อนนะครับ เดี๋ยวผมขอ หาอะไรเงี้ยก่อน ซึ่งมันแข็งตัวมากๆมันมันเป็นของติดรถเลยตรงนี้ ไม่เคยซ่อมบำรุงเลย เดี๋ยวผมขอ หาอะไรมา งัดออกให้ดูก่อนนะครับ อ่าเนี่ย ซึ่งพอเราเช็คส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับอ่าผ่านนะครับ ก็คือผ้าเหลือเยอะไหมหรือเหลือน้อยนะครับ ถ้าเหลือน้อยก็เบิกเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ ตรงส่วนนี้ จะอยู่ในเรทประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อยถึงเก้าร้อยแล้วแต่รุ่นนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือราคาแท้นะครับ แล้วถ้าเทียม ถ้าเทียมแบบเกรดงานเหมือนเนี่ย ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ ไม่ชัวร์ ส่วนใหญ่ผมแนะนำให้ใส่แท้นะครับ ใส่แท้ดีกว่า เนื้อผ้ามันค่อนข้างดีกว่า นะครับ เนื้อผ้ามันค่อนข้างดีกว่า ตัวนี้เป็นของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แท้ติดรถเลยนะ ก็คือรถ สิบห้า ปีอัพๆแล้วครับ ยังมีผ้าคลัตช์ให้เหลือใช้อยู่เลยนะครับ ในส่วนนี้ อันต่อมามันจะเป็นลูกยางคลัตช์สามก้อนนะครับ ตรงนี้ ลูกยางมันจะเป็นลูกยางกลมๆนะครับ แต่อันนี้มันแข็งตัวไปแล้วนะครับ คือมันมันแข็งตัวไปแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้หรือมันแข็งตัวต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่มันจะมีสามตัวนะครับ ทั้งหมดมันจะมีสามอัน สามอันนี้ก็ไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับ ตรงในส่วนนี้นะครับ ลูกยางตรงนี้ ลูกยางคลัตช์สามก้อนเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับ อ่า อันดับต่อมา เราดูสปริงครับ เราดูสปริงครับว่ามันล้าหรือเปล่า อย่างนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าอยากเบิกใหม่ก็มีให้เบิกนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เกินหนึ่งร้อย ตัวหนึ่งก็อยู่ ยี่สิบบาท สามสิบบาท แล้วแต่รุ่นนั้นๆด้วยนะครับ ประมาณนี้ ตรงในส่วนนี้ ตรงนี้สามตัวก็ไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับ นะ ตรง เสื้อเนี่ยต้องเช็คตรงไหนมั่ง มีมีให้เช็คอยู่นะครับ อันดับแรกพอเรารื้อเสร็จล้างเสร็จนะ ผมจะแนะนำให้ล้างก่อนนะครับ ล้างให้มันสะอาดก่อน ค่อยมาเช็คนะครับ อ่า ถ้าเราไม่ล้างเนี่ย เราจะมาเช็คตรงนี้นะครับ เสา เสาสามตัวนี้นะครับ ก็คือถ้ามันมีตะกอนหรือคราบตะกันที่มันเป็นแบบขี้คลัตช์พวก คราบคลัตช์นะครับ พวกแบบ ตะกอนมันนะครับ พอเรามาขยับเนี่ย มันจะไม่ มันจะดิ้นไม่ค่อยแรง พอเราล้างเสร็จแล้วเรามาขยับดูอีกทีนึง มันอาจจะดิ้นแรงกว่าเดิมนะครับ อ่ะ ในส่วนนี้ผมแนะนำอย่างนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ พอเรารื้อมาเสร็จล้างเสร็จ เราจับตรงนี้ครับ จับเสาตรงนี้ขยับดูเลย มันดิ้นได้หรือเปล่า มันโยกหรือเปล่า ตรงนี้ยังแน่นอยู่นะครับ ตรงนี้อันนี้ยังแน่นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ยังแน่นนะครับ เช็คทั้งสามเลยนะครับ อ่า เนี่ยเช็คทั้งสามเลยครับ ตรงนี้ยังแน่นอยู่นะครับ ตรงนี้ขนาดโอ้โหรถสิบกว่าปีแล้วนะ ยังแน่นอยู่ปกติเลยครับ ค่อนข้างที่จะดีเลย แล้วก็เช็คดูเสาพวกนี้ครับ เสาที่ว่าเอาไว้ใส่ ลูกยางคลัตช์สามก้อนนะครับเนี่ย มันหลวมหรือเปล่า มันโยกหรือเปล่าครับ ขยับดูขยับดูนะครับ มันต้องดิ้นได้นิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆนะครับ ในส่วนนี้นะ แล้วก็ขยับเสามันดูครับ ว่ามัน คอนหรือเปล่า มันดิ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ยังแน่นปกติ นะครับ ในส่วนนี้ แต่ถ้าสมมุติว่ามันหลวมนะครับ ถ้ามันหลวมผมแนะนำให้เบิกใหม่นะครับ เบิกใหม่ เบิกใหม่เสร็จ ถ้าอยากให้มันทนจริงๆนะครับ ทนแบบทนมากๆ ผมแนะนำให้เบิกมาปุ๊บ แล้วก็ไปหาหาร้านเชื่อมอาร์กอนครับ เชื่อมอาร์กอน เชื่อมรอบวงนี้เลยครับ รอบตัวหมุดนี่ครับ รอบตัวหมุดสามอันนี้เลย เชื่อมไว้เลยครับ อ่า เชื่อมไว้เลย เชื่อมปุ๊บ แล้วก็ อยากให้สวยแบบอยากให้ทนอีกหน่อยก็ เชื่อมตรงนี้เพิ่มเติมครับ เชื่อมด้านในนี้ อ่า มันจะมีตรงนี้อยู่นะครับ เนี่ยเนี่ย ตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ย ข้างในมันเนี่ย ฝั่งนี้นะครับ เชื่อมไว้สักสามจุดก็ได้นะครับ คือแน่นปิ๊ก แน่นแป๊กเลยแบบแน่นจ๋าๆเลย ก็คือถ้ามันจะพังอีกทีนึงก็คือ ไอ้นี่สึกครับ เสา เสาตรงนี้มันสึก แต่ตัวนี้มันยังไม่สึกนะ ถ้ามันสึกมันก็ดังได้นะครับ ก็คือเวลาเราใส่ไปเนี่ย ถ้าถ้าเสาตรงนี้มันสึกนะครับ มัน มันสึกนั่นแหละนะครับ อ่ะ พอมันสึกมันดิ้นได้นะ ผมบอกก่อนมันจะดิ้นได้นะครับ ผ้าคลัตช์มันจะดิ้นได้ พอมันดิ้นได้หลักการของมันเลย มันเป็นแรงหมุนนะครับ มันเป็นแรงเบี่ยง มันสามารถดิ้นได้ก็คือมันจะดัง อ่ะ อะไรแบบนี้ครับ ประมาณนี้ ในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ ตรงส่วนนี้ นะครับ ตรงนี้ก็มีอยู่แค่นี้ที่ต้องเช็คนะครับ ก็คือหมดแล้วนะครับ ในส่วนนี้ ส่วนต่อมาที่ต้องเช็คก็คือ ชุดตัวรางคลัตช์ตัวใหญ่นะครับ ชุดคลัตช์ชุดรางคลัตช์ตัวนอกเขาเรียกกันนะครับ ก็คือสามารถซ่อมได้เหมือนกันนะครับ สามารถซ่อมได้นะ ตรงนี้ในส่วนนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราล้างเสร็จอะไรเสร็จ เราจับขยับดูอย่างนี้เลยครับ ว่ามันดิ้นได้หรือเปล่า ปึ๊บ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  ตัวนี้ยังแน่นนะ ยังแน่นเลยครับ ตัวนี้ยังแน่นอยู่เลย อ่า ถ้ามันดิ้นได้ กึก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  มันขยับให้ตัวได้เยอะ มันซ่อมได้นะครับ ในส่วนนี้ มัน มันมี เอ่อ ลูกยาง ลูกยางคลัตช์ ลูกยางย้ำคลัตช์มันขายอยู่นะครับ ในส่วนนี้ มันจะเป็นลูกยางกลมๆนะครับ อยู่ในนี้หกตัว ตามหมุดมาเลยนะครับ ก็คือ ซ่อมบำรุงเนี่ย ก็เจียตรงนี้ออก หรือเจาะก็ได้นะครับ ตอก แล้วก็ตอกเอาหมุดออก แล้วก็จะเจอลูกยางของมันนะครับ ก็เอาของเดิมออก ใส่ตัวใหม่เข้าไป ในส่วนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ค่าซ่อมเนี่ยผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่และแต่ละร้านค้าที่ขายของเนี่ย ผมว่า มันไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ไม่สามารถระบุได้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องเช็คพวก อ่าพวกร่องด้านในนะครับ ว่ามันสึกเยอะหรือเปล่านะครับ ในส่วนนี้นะ เช็คดูด้านในด้วยนะครับ ว่ามันสึกเยอะหรือเปล่า ถ้ามันสึกเยอะ ผ้าคลัตช์มันจะดิ้นได้นะครับ มันจะดิ้นได้ มีโอกาสดังได้เหมือนกันในส่วนนี้นะครับ ถ้ามันไม่สึกหรือมันสึกนิดเดียวก็ไม่เป็นไรครับ ยังใช้งานได้ครับ แต่ถ้ามันสึกเยอะ ผมแนะนำให้เบิกใหม่เลยนะครับ เบิกใหม่เลย ตรงนี้ก็จะมีอยู่แค่นี้ <coughs> แล้วก็ ชุดเสื้อคลัตช์นะครับ ชุดเสื้อคลัตช์ชุดเสื้อคลัตช์ก็คือในส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือเหมือนกันเลย ตรงนี้ตรงนี้ที่ต้องเช็คก็มีอยู่แค่ร่องพวกนี้ครับ นะร่องพวกนี้ วิธีเช็คง่ายมาก ผมบอกเลยวิธีเช็คค่อนข้างง่ายนะครับ ในส่วนตรงนี้ วิธีเช็คเนี่ยค่อนข้างง่าย ก็คือ พอเราอะไรเสร็จล้างเสร็จ เราใช้เล็บมือเราเลยครับ เล็บมือเราเนี่ยขีดขีดดูเลย เกาเกาดูครับ ถ้ามันไม่เป็นร่อง ถ้ามันไม่เป็นร่อง นะครับยังยังใช้ได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นร่อง แต่ถ้ามันเป็นร่องมันชนมือมันชนเล็บเราครับ มันชนแบบติ๊ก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 อ่าอย่างนั้นต้องต้องเบิกใหม่แล้วนะ อันนี้อันนี้มีมีอยู่แค่นี้นะครับ ในส่วนนี้ตรงนี้หน้าสัมผัส หน้าสัมผัสต้องเรียบที่สุดนะครับ และไม่เป็นร่องนะครับ ถ้ามันเป็นร่องผ้าคลัตช์มันจะกิน กินเนื้อมิเนียมตรงนี้ไม่เต็มนะครับ มันทำให้คลัตช์ลื่นได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ นะในส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยเช็คเหมือนกันเลยครับ ใช้เล็บเราเนี่ยเกาเกาเกาตรงนี้ดูเลยครับ เหมือนกันเลยเช็คเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ดูด้วยครับว่าตรงด้านในนี่มันสึกเยอะไหมอย่างนี้ครับเนี่ย ตรงนี้ตัวนี้ก็สึกนิดหน่อยนิดเดียวนะครับ มันเป็นคราบดำเฉยๆนะครับ ตรงนี้อ่าสึกนิดเดียวไม่มีปัญหานะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีอีกอันนึง <coughs> นะครับ ก็คือ ชุดแผ่นคลัตช์นะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดแผ่นคลัตช์นะ อันนี้จะเป็นแผ่นเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ตรงนี้ต้องเช็คด้วยนะครับ ว่ามันเป็นร่องหรือเปล่า ถ้ามันเป็นร่อง เป็นร่องแบบสึก เป็นแบบขีดข่วน ใหญ่ๆ ลึกๆ หรือเป็นรอยเนี่ย ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนนะ มันจะเก็บ มันจะ มันจะแบบ หน้าสัมผัสของแผ่นคลัตช์นะมันจะสัมผัสได้ไม่ดีนะครับ ถ้ามันไม่เรียบนะครับ เนี่ยประมาณนี้ อันนี้ปกติมากเลย อ่าเนี่ย เช็คดูเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ แผ่นหนึ่งก็ถ้าเป็นร้อยยี่สิบห้าก็ แผ่นละไม่เกินแปดสิบบาทครับ แผ่นละไม่เกินแปดสิบ นะครับ ในส่วนตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมจะรีวิวแผ่นคลัตช์ผมที่ผมขายไปด้วยนะครับ ในในในตัวนี้เลย ในในในวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็คือ แผ่นตัวที่ผม ขายอยู่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็น แผ่นตัวนี้นะครับ เป็นเคลือบแผ่นแผ่นเหล็กมันเนี่ย มันพิเศษกว่าของ แบบติดรถก็คือ เนื้อเหล็กตรงนี้นะครับ เนื้อเหล็กพวกนี้มันจะเป็นสีดำเนี่ยก็คือ มันเคลือบผิวสีมานะครับ เคลือบสีมาแหละ เอาง่ายๆเลย เคลือบสีมาเพื่อที่จะให้ มันเสียงเสียงให้มันเกิดเสียงอ่ะน้อยที่สุดครับ เพราะโดยปกติถ้าเบิกแผ่นแท้มา มันจะเป็นเนื้อมิเนียมครับส่วนมาก อ่ามันจะเป็นเนื้อมิเนียมตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเนื้อมิเนียมตรงนี้นะครับ นะมันจะเป็นเนื้อมิเนียมก็คือเห็นไหมครับแบบมันจะเป็น มันจะเป็นเนื้อมิเนียมจ๋าๆเลยตัวนี้มันเป็นเป็นเคลือบสีมาอีกทีนึงโดย โดยปกติ ถ้าชุดถ้าสมมุติว่าแผ่นคลัตช์เดิมๆมันสึกเนี่ย เอ้ยแล้ว ไอ้ไอ้ร่องร่องพวกที่อยู่ในนี้มันสึกนะครับก็คือมันจะทำให้เกิดเสียงดังครับอ่ามันจะทำให้เกิดเสียงดังเพราะมันดิ้นได้มันให้ตัวได้เยอะครับแต่พอเป็น เป็นแผ่นตัวนี้นะครับเป็นแผ่นไอ้ตัวนี้ กล่องไม่โฟกัส แต่ถ้าเป็นแผ่นตัวนี้นะมันจะเป็นเคลือบสีมาอีกทีหนึ่งก็คือมันจะช่วยช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับช่วยได้ในระดับหนึ่งเลย เคลือบมาไม่ใช่ว่าเคลือบหนามากนะครับก็เคลือบมาในระดับหนึ่งหนาในระดับหนึ่งไม่ใช่แบบว่าใส่แผ่นคลัตช์ลงไปไม่ได้เลยครับเนี่ยมันก็ปกติยังให้ตัวได้นะครับ เนี่ย มันจะช่วยเรื่องเสียงได้ค่อนข้างดีกว่าแบบ แบบแท้ครับแบบแท้ถ้ามันมันสึกมามัน มันเป็นเนื้อมิเนียมจ๋าๆมันจะไม่มีสีเข้ามาช่วยเวลามันมาชนกับพวกนี้ครับ อ่าพอพอนึกภาพออกไหมครับ แล้วก็สปริงสปริงสปริงแต่งถ้าเป็นร้อยยี่สิบห้า ใส่หกตัวแม่บ้านยังเหยียบเกียร์ได้ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะครับในส่วนนี้ ชุดหนึ่งถ้าเป็นร้อยยี่สิบห้าในชุดนี้ ที่ผมขายอยู่นะครับเนี่ยถ้าเป็นชุดตัวนี้ก็อยู่สามร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งนะครับเป็นชุดอย่างนี้ไปเลย นะครับ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ มีใคร ผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมี สาระมากพอที่จะให้น้องๆหรือพี่ๆที่กำลังหัดทำรถอยู่นะครับ หวังว่าน่าจะได้ความรู้แบบค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะครับในส่วนนี้ แต่ว่าพื้นที่แล้วแต่ราคาของราคาซ่อมเนี่ยแล้วแต่ แล้วแต่พื้นที่ ว่าจะกี่บาทกี่บาทวัสดุของของที่เอามาซ่อมเนี่ยเกรดไหนอะไรยังไงอย่างนี้ครับก็คือ มันไม่สามารถระบุได้นะครับ มันมีหลายราคาแล้วแต่โรงกลึงด้วยนะครับพวกนี้ อ่าคลิปนี้ผมว่าน่าจะจบแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปอะไรอาจจะเป็นคลิป สอนประกอบนะครับเป็นคลิปสอนประกอบอยู่ที่รถอันนี้เป็นของลูกค้านะครับอันนี้เป็นของลูกค้าลูกค้ามาเปลี่ยนแผ่นมาเปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วก็เปลี่ยนชุดสปริงแต่ง นะครับเป็นของลูกค้ามาเป็นเดิมๆอ่ะแผ่นเดิมๆอ่ะผมเอาทิ้งไปแล้วนะครับก็คือเลยไม่ได้หยิบมาให้ดู นะครับในส่วนตรงนี้คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปสอนการประกอบนะครับ หวังว่า น่าจะได้ความรู้นะครับ เพื่อนๆหรือพี่ๆหรือน้องๆที่เป็นมือใหม่ในการกำลังซ่อมรถนะครับกำลังซ่อมรถนะ ถ้ามันมีสาระ หรือมีความรู้ ทุกคนได้ความรู้ฝากกด ไลค์ให้หน่อยนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ พยายามจะมาทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับ ผมว่าจะมาทำ YouTube จริงๆจังๆลองดูสักปีหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้ว เจอกันอีกคลิปหน้านะครับผม